อ๋อนี่บรรยากาศ
เก็บบรรยากาศว่าดีจริง
ยามกับหนูครับมัน ใส่เนาะ ช่วยหาหน่อยนะไอ้แดงๆผูกไว้ตรงไหนเนี่ย มันรกอ่ะ
ผมมาวางกับพี่ก็ยังพอจำได้อยู่
พี่ผูกไอ้พลาสติกแดงๆไว้อยู่อ่ะ
รอยหนูเต็มเลย
เออ คอยมองเลยที่พี่ใส่ไม่ลึกหรอก นี่ใส่ตรงนี้เจอแล้วอันหนึ่ง โอ้ยนาเอ้ย
ฮะ
อันแรกก็หมานเลยเนี่ย
หมันเลยเหรอ
เนี่ย นี่ครับ อันแรกก็หมานแล้ว
สงสัยดวงผมไม่ค่อยมีหมันแล้วใช่ไหม
กินข้าวโพดวะนี่
ดวงผมมีแต่หมันกับปลา โอ้ย ตัวใหญ่แท้
เอาออกเอาออกเฮ้ยหมานแล้ว เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
โอ้เนาะ
หมานไหนเนี่ย ใส่สวยด้วย
กินข้าวโพดดิ
กินข้าวโพด ดูต่อฝั่งนี้นะครับ อยู่ใส่นอ ก็เหมือนรอยแหวกแต่ไม่มีนั่นอ๋อตรงนี้ โอ้อันนี้มิดจีรีเลย
ไม่เข้า
ไอ้ ฟักทอง มันไม่ชอบฟักทองหรอมั้งนะ
เออผมก็ว่างั้นนะ แล้วอย่างดูของผมดิฟักทองเท่านั้นเลย
สงสัยมันจะไม่ชอบฟักทองว่ะ สองหลังผ่านไป
แค่ตัวหนึ่ง ผมก็ชื่นใจแล้ว
ตรงนี้ใส่ไหมวะ ตรงนี้ใส่ไหมแหวกขึ้นไปเนี่ย แต่ผูกไว้ตรงไหนอะถ้าใส่ผูกไว้ตรงไหนวะ ดูก่อน แหวกขึ้นมานี่ใส่บ่นี่ มีทางบ่ บ่มีทาง โอ้
ฝั่งนี้มีหน้าวนด้วย
นี่ใส่ตรงนี้ หลังสามใส่ตรงนี้ เป็นจังใดหนอ เอ้ามันเอาไอ้นั่นไปกินว่ะ ทำไมไม่ลั่นวะ
มาไปกินแต่ไม่ลั่น
เออ นี่ เนี่ย
หมดแล้วมั้ง
ยัง เนี่ย
เอ้า ที่มันลึกเกินเนาะ
เออน่าจะลึกเกิน หลังสามอ๋อพลาดครับอันนี้ เอาบักอึไปกิน
ที่น่าจะวางฝั่งนี้ให้หมดแล้วเนี่ยฝั่งนี้ผมว่าน่าวางกว่าฝั่งนู้นด้วย
หลังสี่อยู่นี่ หลังสี่หลังสี่ โอ้มิดจีรีเลย ไม่โดนไม่โดน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ไปต่อครับไปต่อ เนี่ยหลังห้าอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยหลังนี้อยู่ลึกไง แบกป่าจนเหนื่อย โดนให้ไหนนะโอ้ยบ่มีหยังเลย
บ้านเก่าเลย
มันกัดอยู่นั่นน่ะแต่มันไม่ลั่น เนี่ยพี่ว่ารอยฟันมันกัดเนี่ย เนี่ย ต่ำเกินว่ะ เนี่ยรอยมันแทะเนี่ยนะ
มันไม่กินฟักทองผมวะ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนมันเป็นข้าวโพดวะ
ต้องเปลี่ยนมาเป็นข้าวโพดเหมือนเดิมซะละมั้ง ทางนี่ตาว่าทางนี่งามขนาดได้ครับนี่ ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น มาฝั่งนี้ครับ เบิ้งฝั่งนี้กัน ฝั่งนั้นยามครบมาแล้วครับนะ หาหลังหนึ่งโต เบิ้งฝั่งนี้ครับฝั่งนี้อีกหาหลังครับ อ้าวนะหมาอีกแล้วฝั่งนี้
ฮะ
หมาอีกแล้ว นี่
เฮ้ยเรื่องวะ
เอาเรื่องไหม อันนี้ก็ฟักทองแล้วนี่
ฝั่งนี้ผมยังมั่นใจไม่ชอบฝั่งนู้นเลยนะเนี่ย
งานอีกแล้วครับ นี่
ใหญ่อยู่
ฮะ กินบะอื้อครับนี่ โชว์หน่อยที บ้า แต้มสองครับแต้มสอง ไปรุ่นแต้มสามครับ
นี่ถ้าใช้อย่างนี้ยังโอเคเลยนะ
ไปครับรุ่นแต้ม3เป็นยังไง
นี่ที่รอยกัดอยู่
มันมีรอยกัดอยู่
แต่มันเป็นหญ้ามันเนี่ยมันน่าจะเป็นรอยกัดอยู่ มันไม่มีรอยวิ่ง
โอ้เงียบกริบ โอ้ไม่ลั่นครับอันนี้ มันเนี่ยมันเป็นรอยกัดอย่างเงี้ยเนี่ย หาทางยาก ดีแต่ตรงนั้นมีทางเนี่ยนะ มองนี่เบิ้ง เอา เฮ้ยนะ
ใกล้อย่างนี้เองดิพี่หวัง
เฮ้ย กลับหายไปนะตรงนี้
ดู
เอา
อ๋อ
โอ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้ยนะ นะนี่นี่อยู่นี่
ให้มีลุ้นไหน
นี่นี่นี่ มัดไว้อยู่นี่
ดีนะมันเชื่อไว้อะ ไหนถามแต้มละ
พอทำให้บ่าวเมืองเหนือเขามีกำลังใจอยู่ ใส่นี่เลยนะบวกบักเอ๊บ่าว
โอ้โห
<laughs> ตัวนี้ โอ้
ป๊าดใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย
เอา เอาออกดิ โอ้โตตัวนี้ ปานจอนฟ้อนพี่น้องเอ้ยคุณนะ
โอ้โห
เอ้ยปานจอนฟ้อนเลยตัวนี้
จริงกว่าบ้านเราเนี่ยนะ
ปาโถ
ผมยังไม่เคยเจอหนูตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
<laughs> ไปสามหลังแล้ว
โอ้โห หน้ามาถึงเข้ากรงไม่ได้เลย
สามแล้วอีกสองหลังอยู่ตรงไหนวะนะเอ้ย มองหาธงแดงหน่อยดิ นู่นแดงอันนึงอยู่นู่นอีกอันนึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
แค่นี้ถือว่าพอแล้ว
แค่นี้ก็มีแรง
โอ้
สู้ต่อแล้วใช่ไหม หลังนึงพี่จะวางไว้ฝั่งนี้เลยหลังสุดท้ายอยู่ตรงนู้น เนาะอ้ายลูกมันตัวนี้ เอ้ย แม่เอ้ย
ใส่งี้นี่
ท้องขาว โอ้ยท้องขาวครับตัวหน่อย เจาะเลยตัวนี้ฮะ
<laughs> อย่าจะเอาทิ้งเลยตัวนี้
เอา
ไม่ใช่ขนาดนั้นมันเป็นโกงนี่อย่าจะปล่อย
หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย โอ้ยโอ้ย เนี่ยหลังสุดท้ายแล้วครับมองนี้โอ้ย บ่มีหยังเกิดขึ้นครับหลังสุดท้าย
มันใกล้กัน
นี่ใส่กลางทางนี่มีทางมันวิ่งมันเนี่ย ไม่โดนว่ะแหม จะเอาอีกสักหลังหน่อยหลังสุดท้ายเนี่ย ทางมัน อ้าวจบแล้วครับวันนี้แจ็คโตก็ สี่
ตัวสี่
ตัว
สี่ตัว
โอ้สี่ตัวมีแต่
ไฟ
โอ้ไซนี่ บักเอฟเลยไซนี่ ปะโถไหนออกมาดูหน่อยสิ ปะโถ พี่น้องเลย
ใส่เจียวใส่เจียว
คักคักครับมือนี้
มือ
เอา ไหน เยี่ยมเลย นะ โอ้ผลงานผลงาน